เรื่องราวนี้มีเค้าโครงจากเรื่องจริง เกิดขึ้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นการผสมผสานระหว่างความเชื่อทางจิตวิญญาณกับวัฒนธรรมไทย ลุงสมชาย พรุ่งนี้ว่างไหม ไปช่วยตัดไม้กลางทุ่งนาได้ไหม หลังจากที่จ้างแมคโคร หรือ แต่เขาไม่รับงาน ได้สิ เดี๋ยวข้าไปช่วย รุ่งเช้าบรรยากาศเย็นสบาย วิวหมู่บ้านติดกับภูเขาลำเนาไพร เสียงไก่ป่าขันระงม เสียงนกเสียงกาเจิดแจ้วทั่วผืนพนา ลุงสมชาย กินข้าวกินปลา เดี๋ยวจะได้ไปตัดต้นไม้ช่วยลุงยศ หลังจากกินข้าวเสร็จ ลุงสมชายและลูกหลาน3 คน ไปที่ทุ่งนาซึ่งบัดนี้เก็บเกี่ยวข้าวออกหมดแล้ว เหลือแต่ตอซังสีเหลืองไปทั่วทั้งนา กับความแห้งแล้งและแสงแดดที่แผดเผา อ้วน ขนาดยังเช้ายังร้อนขนาดนี้เลยนะ บรรยากาศเต็มไปด้วยความแห้งแล้ง นาทุ่งกว้างขวาง เหลือเพียงโพนเล็กๆ และมีต้นไม้ใหญ่ขนาด2 คนโอบ สูงตระหง่านอยู่อย่างเดียวดาย ท้าทายแสงแดดและลมแรงมาหลายสิบปี ที่โคนต้นไม้มีจอมปลวกขนาดใหญ่อยู่ด้วย ยิ่งทำให้น่ากลัวสำหรับการตัดไม้ ลุงสมชายกับลูกหลาน3 คน มาถึงโพนก็ทำการบอกกล่าว ขออนุญาตตัดไม้ ระวังด้วยนะพวกเรา ต้นไม้นี้มีจอมปลวก ให้ความเคารพด้วย อ้วนซึ่งเป็นลูกเจ้าของนา ไม่เป็นไรหรอกลุง ลุงสมชาย ตัดได้เลย ลุงสมชายเป็นเจ้าของเลื่อย จึงรับหน้าที่ตัด เสียงเลื่อยยนต์ดังขึ้น ดังอย่างต่อเนื่อง ดังหน่วงๆเป็นสัญญาณว่าเครื่องยนต์กำลังตัดถึงแก่นไม้ ระหว่างที่ตัดต้นไม้อยู่นั้น ลุงสมชายวิงเวียนล้มลง ลุงสมชาย ลุงสมชาย เป็นอะไร อ้วนกล่าว ลุงสมชายหน้าแดงกล่ำ ตาแดงเต็มไปด้วยเส้นเลือดฝอย กูไม่เป็นอะไร พวกมึงไม่ต้องมายุ่งกับกู เสียงตวาดด่าดังออกมาอย่างดัง ทั้งๆที่ลุงสมชายเป็นคนเงียบ นิสัยดี ไม่เคยด่าใคร อาการของลุงสมชายรุนแรงขึ้น ไม่มีเรี่ยวมีแรง มีอาการชักเกร็ง ลุงสมชายถูกพาไปส่งโรงพยาบาล แพทย์ไม่พบสาเหตุของอาการ ลุงสมชายลุกเดินไม่ได้ แต่ปากก็บ่นด่าไม่หยุด กูไม่ได้ทำอะไร กูไม่ได้เป็นอะไร อย่าเอากูมาโรงพยาบาล กูอยากกลับบ้าน หมอ นอนดูอาการก่อนนะครับ ตอนนี้เราได้สแกนสมองดูแล้ว ก็ปกติดี ไม่พบอาการใดๆ ระหว่างที่ลุงสมชายอยู่ที่โรงพยาบาลอยู่นั้น แม่ได้โทรศัพท์แจ้งมณี ลูกสาวที่มางานศพญาติที่ต่างจังหวัด มณีลูกแม่ พ่อไม่สบายอย่างหนักกลับมาดูอาการด่วนนะ เป็นอะไรแม่ พ่อไปตัดไม้ แล้วปวดหัวกระทันหัน พามาโรงพยาบาล หมอสแกนทุกอย่างปกติหมด แต่อาการพ่อก็ยังไม่ดีขึ้น มณี พรุ่งนี้จะกลับไปเยี่ยมพ่อ มณีที่มางานศพ และอยู่กับพระพี่ชายแฟนพอดี ซึ่งเป็นพระที่บวชมานานและมีความสนใจในด้านจิตวิญญาณต่างๆ เขาจึงให้พระทำวิธีสื่อสารกับวิญญาณ มณี หลวงพี่ หลวงพี่ พ่อไม่สบาย แต่หาโรคไม่เจอ ช่วยทำพิธีให้ด้วยค่ะ เผื่อช่วยได้ ได้สิโยมมณี หลังจากหลวงพี่ท่องมนต์คาถาอยู่ครู่ใหญ่ พ่อไม่ได้เป็นโรคร่างกาย แต่นี่เป็นเรื่องของวิญญาณ เมื่อทราบเรื่อง มณีขับรถจะไปรับพี่สาวอีกจังหวัดหนึ่ง เพื่อที่จะกลับบ้านด้วยกันในพรุ่งนี้ ระหว่างทางขับรถมานั้น อยู่ดีๆ มณีก็มีอาการแปลกไปจากเดิม จึงจอดรถข้างทาง เหงื่อไหลออก ตาแดงกล่ำ อยู่ๆก็ร้องไห้ออกมา ไม่ทราบสาเหตุ แฟนที่นั่งมาด้วย จะไปรับพี่สาวได้ไหมนี่ อาการแบบนี้ ได้สิ กูขับรถได้สบาย เสียงเหมือนผู้ชาย กูไม่เคยทำร้ายใคร กูอยู่ของกูดีๆ มาทำลายที่อยู่กู กูมาเตือน ถ้าไม่อยากให้กูเอามันไปอยู่ด้วย ให้คนที่ตัดไม้บวชให้กู10 วัน ถ้ารับปากอาการมันจะดีวันดีคืน พอสิ้นเสียงทุกอย่างก็เงียบลง มณี ฉันเป็นอะไรไป ทำไมจอดรถ ทั้งที่รีบจะไปรับพี่สาว มณีงงอยู่สักพัก แฟนได้เล่าเหตุการณ์ให้ฟัง ก็ขับรถต่อเพื่อไปรับเอผู้เป็นพี่สาว พอมาถึงบ้านเอ มณีได้เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างทางให้เอฟัง เอซึ่งมีความเชื่อเรื่องวิญญาณ จึงโทรศัพท์ไปหาแม่ที่โรงพยาบาล เล่าเรื่องราวให้แม่ฟัง และพ่อตกลงว่าจะบวช เอ พ่อรับปากสิว่าจะบวชให้ ถ้ารับปากอาการจะดีขึ้น ลุงสมชาย ข้ารับปากก็ได้ ข้า ขอให้หายวันหายคืน แล้วก็วางสายไป ผ่านไปไม่ถึงครึ่งชั่วโมง อาการก็กลับดีขึ้นเกินคาด จากที่ลุกไม่ได้ พูดไม่ได้ ก็ดีขึ้นถนัดตา ลุกนั่งเดินเหินได้สบาย พูดจาปกติ จะมีเพียงความอ่อนเพลียเล็กน้อยเท่านั้น วันถัดมาหมอก็อนุญาตให้กลับบ้านได้ เมื่อลุงสมชายกลับบ้าน อาการก็ดีขึ้นเป็นลำดับ จึงได้หาฤกษ์บวชประกอบกับที่หมู่บ้านมีคนบวชพอดี บัดนี้ข้านายสมชายได้บวชตามสัญญาแล้ว ขอให้หายดีด้วยเถิด หลังจากบวชแล้วลุงสมชายก็อาการดีขึ้นเป็นลำดับ และมีคนฝันว่าเจ้าที่คนที่มาบอก มาขอบคุณ ตั้งแต่เกิดมาจนเป็นวิญญาณไม่เคยได้บุญใหญ่อย่างนี้เลย นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริง เรื่องราวที่ผสมผสานความเชื่อทางจิตวิญญาณ และวัฒนธรรมไทยอย่างลงตัว มีการใช้วิธีทางศาสนาเพื่อแก้ปัญหา ซึ่งเป็นสิ่งที่สามารถพบเห็นบ่อยได้ในสังคมไทย เหตุการณ์แบบนี้เคยเกิดขึ้นกับคนที่คนรู้จักหรือไม่ ฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานวิญญาณหลอน หากผิดพลาดประการใด ขออภัยไว้ณที่นี้ หากมีข้อเสนอแนะ สามารถพิมพ์ใต้คอมเมนต์ไว้เลยนะครับ ขอบคุณครับ